สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอัปเดตงานหน้าร้านหน่อยครับ ช่วงนี้นะครับ หน้าฝนนะครับ เละครับ ก็ ฟินนะครับยามาฮ่าฟิน คันนี้อุบัติเหตุมานะครับ ก็ เปลี่ยนข้างหน้าชุดบังลมชุด คอนโซล ใหม่นะครับนี่ครับไอ้ที่ใหม่ๆยังไม่ติดสติกเกอร์นี่เลยนะครับ นี่ใหม่หมดครับ ตัวนี้เดิมนะครับ แต่ตัวนี้ใหม่นะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าใหม่หมด นะครับ ก็ เข้ารูปเหมือนเดิมนะครับ ของแท้นะครับ ยามาฮ่าฟินมันจะมีแต่แท้นะครับ มันจะมีแต่แท้ ก็เข้ารูปเหมือนเดิม นะครับ ดูรูน็อตดูอะไรข้างในนะครับ เวลา รถเกิดอุบัติเหตุมารถชนมานะครับ เวลาประกอบชุดสีนะครับ ให้มัน ให้มันตรงรูน็อตก่อนนะครับ เนี่ยตัวนี้ให้มันตรงรูน็อตก่อนนะครับ ค่อยๆไล่ ใจเย็นๆนะครับ งานแบบนี้นะครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับ นี่ดู ตรงนี้ได้ center ทุกจุดนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนแผงคอใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูแผงคอเดิม นี่ครับ แผงคอเดิมเขา ดัดไม่ได้นะครับ ใหม่ก็แท้อีกนะครับ มีแต่แท้นะครับ มีเทียบก็จะมีพวกไฟเลี้ยวนะครับ ที่เป็นที่มีเทียบขายไฟเลี้ยวไฟหน้ากระจกอย่างเงี้ยนะครับ แต่นอกนั้นจะมีแต่แท้ นะครับ ก็เหลือประกอบน็อตแล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ แล้วก็วงล้อใหม่นะครับ ต้องเปลี่ยนวงล้อใหม่นะครับ นี่ครับมีรอยดุ้งนะครับ รถเขาชนข้างหน้ามานะครับ ก็ น่าจะไม่เกินสิ้นเดือน น่าจะเสร็จนะครับ ส่วนคันนี้รถปั้นครับท่านผู้ชม รถจอดทิ้งไว้ปีกว่า นะครับ ก็น่าจะมูเกือบทำใหม่เกือบหมดน่ะ ล้อก็ ใส่บูท ใหม่นะครับ ก็คือตั้งใหม่ล้อมันไม่ใช่ของเดิมมันนะครับท่านผู้ชม มันเป็นของรุ่นอื่น เป็นของเวฟดีมอ่ะ เป็นของพวก Honda Wave ตัวเก่านะครับ ก็รถติดแล้วครับ ที่แรกมาไม่ติดนะ ก็มีเปลี่ยนชุดคาร์ดนะครับ น้องเขาบอกว่าคาร์ดมันหมดแล้วอยากได้คาร์ดแต่งก็อ่ะจัดไปนะครับ มีคาร์ดสามก้อน มีคาร์ด คาร์ดแผ่นยกชุดนะครับ มีเปลี่ยนลิ้นเร่งด้วย ตัวนี้ตัวเดิมมันตั้งไม่ได้ก็เลยใส่ตัวใหม่ ลองเอาตัวใหญ่มาใส่ดูนะครับ เออจริงๆแล้วเราก็ซื้อมาผิดนั่นแหละนะเราสั่งเอา สั่งเดิม แต่ได้ปากใหญ่นะ เดี๋ยวใส่ให้น้องลองดูก่อน ก็เดี๋ยวค่อยซื้อตัวใหม่มาให้เขา นะครับ ถ้าเขาไม่เอาตัวนี้นะครับ ส่วนเวฟร้อยศูนย์ห้านะครับ ตัวนี้มา รถกินหัวเทียนนะครับ เรียบร้อยศูนย์ห้ากินหัวเทียนก็แก้เสร็จแล้วครับ อาการกินหัวเทียนหายแล้ว ที่แรกขี่ได้แบบแค่ซื้อเปลี่ยนหัวเทียนใหม่แค่ไปห้าหกกิโลกลับมาจอดสตาร์ทไม่ติดนะครับ ต้องเปลี่ยนหัวเทียนใหม่อีกต้องขัดหัวเทียนใหม่อีกนะครับ หายแล้วนะครับ ก็จะมาใส่ไฟท้ายบังโคลน บังโคลนท้ายกับไฟท้ายนี่ของเวฟร้อยมันมาด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เนี่ยตัวนี้กับตัวนี้มันจะมาด้วยกัน เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวนี้มันงานมัน น้อยนะครับ มันจบตัวนี้แค่เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็รอส่งงานนะครับ แล้วค่อยไปทำตัวนั้นต่อนะครับ ตัวนั้นก็แค่ประกอบครับ ประกอบประกอบแล้วก็ใส่ชุดสีก็จบ อะไรบ้างต่อ ก็อัปเดตงานวันนี้นะครับท่านผู้ชม อ๋อ ได้ได้มีอยู่